สวัสดีชาวเกาหลีเหนือทุกคนอ่าไม่ใช่แต่ก็ไม่แน่ฮะสักวันเราจะเห็นคนเกาหลีเหนือได้เล่น YouTube มีการคอมเมนต์ใน YouTube บ้าง เอาใหม่ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพบกับผมในช่อง zystem นะครับหลากหลายกระแสเกี่ยวกับการเสียชีวิตหรือการที่กลายเป็นผักไปแล้วของนายคิมจองอึนผู้ที่มีความโด่งดังในเรื่องของการยิงขีปนาวุธในความก้าวร้าวในความดุเดือดในการที่ทำให้คนอื่นเขาเนี่ยต้องหวาดกลัวตลอดประเทศโดยเฉพาะประเทศใกล้ๆอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีอายุเพียง สามสิบหก ปีเท่านั้นโดยเริ่มแรกเนี่ยข่าวลือข่าวกรองตัวนี้เนี่ยมันมาจากแหล่งข่าวอย่าง ซี เอ็น เอ็น และ Reuters โดยเขาก็มีการอ้างแหล่งข่าวอีกทีนะว่ามาจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐภายในแต่สุดท้ายสหรัฐเองก็ออกมาปฏิเสธนะทางรัฐบาลสหรัฐก็บอกปฏิเสธว่าไม่ได้ปล่อยข่าวอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าใครในนั้นเป็นคนปล่อยข่าวแต่จริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติฮะการที่สื่อจะมีคนรู้จักในหน่วยข่าวกรองที่เกี่ยวกับเรื่องข่าวเรื่องต่างๆนานามันก็จะมีหลุดเรื่องพวกนี้ออกมาบ้างแหละแล้วหน่วยข่าวกรองสหรัฐเนี่ยเรื่องความแม่นยำในเรื่องข่าวเนี่ยแม่นยำมากส่วนใหญ่จะเป็นจริงทั้งนั้นถึงสุดท้ายเขาจะปฏิเสธแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นจริงอ่ะการที่ ซี เอ็น เอ็น นำมาเสนอได้มันก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นรอดูฮะมันก็คงเป็นเรื่องจริงเพราะว่าหน่วยข่าวกรองก็มีการพูดถึงอาการป่วยที่สาหัสการผ่าตัดอะไรอย่างนี้โดยข่าวกรองตัวนี้เนี่ยมันก็มีแบ่งออกมาเป็นสองทางก็คือทางที่หนึ่งก็คือทางที่เรียกว่าคิมจองอึนเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าไม่โผล่มาจากหน้าจอแล้วก็ไม่มีการพูดถึงอะไรเลยปกติอย่างน้อยก็มีการถ่ายภาพท่านคิมอะไรอย่างนี้โดยเฉพาะงานที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่นะก็ไม่ได้ไปทั้งที่มันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับเกาหลีเหนือเป็นเรื่องที่ต้องเคารพมากคิมจองอึนก็ไม่ได้ไปทำให้หลายๆคนก็คิดไปอย่างนั้นส่วนอีกกระแสหนึ่งเนี่ยก็คือคิมจองอึนเนี่ยป่วยหนักจนถึงขั้นต้องผ่าตัดหัวใจในเรื่องของภาวะโรคหัวใจเนี่ยมันก็เป็นไปได้สูงมากนะเพราะว่าคิมจองอึนมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่สบายเกินไปมีการสูบบุหรี่จัดดูจากรูปร่างลักษณะก็รูปร่างใหญ่รูปร่างอ้วนน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าโลมีความเสี่ยงในการใช้ชีวิตเรื่องต่างๆโดยเฉพาะเรื่องความอิสระในการใช้ชีวิตมากตัวเองมีอำนาจสูงสุดไม่มีใครมาคุมตัวเองได้ไม่มีใครมาสั่งอะไรได้เลยอย่างน้อยถ้าสมมติเรามีเมียเออเราทำอะไรเกินไปเราสูบบุหรี่เยอะไปเอามีเมียมาห้ามเรากินของหวานเยอะไปมีคนมาห้ามผู้ใหญ่มาห้ามแบบนั้นแต่ของคิมจองอึนคือไม่เหมือนกันฮะเขามีอำนาจสูงสุดในนั้นซึ่งทำให้โอกาสในการกินนู่นกินนี่ไปเรื่อยแล้วก็ดูดบุหรี่จัดๆแบบนี้เนี่ยมันมีสูงขึ้นแล้วเงินก็ไม่จำกัดเพราะว่าประเทศเป็นประเทศตัวเองทรัพยากรเป็นของตัวเองขายได้ก็เป็นเงินตัวเองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความอิสระไม่ใช่เรื่องที่ดีนะการที่เราอิสระมากเกินไปเราจะไม่มีใครมาบอกไม่มีใครมาเตือนการที่มีคนเตือนมีคนเตือนสติมันเป็นเรื่องที่ดีทำให้เราคิดบ้างอย่างน้อยก็คิดบ้างหลังจากข่าวลือสะพัดไปทั่วทางการเกาหลีใต้รัฐบาลเกาหลีใต้ก็ต้องออกมาปฏิเสธฮะออกมาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นคิมจองอึนเนี่ยปกติดีทำไมถึงต้องพูดแบบนี้นั่นเพราะว่าเกาหลีใต้เองเนี่ยช่วงนี้ก็กำลังสานสัมพันธ์ที่ดีกับเกาหลีเหนืออาจจะไม่แน่อาจจะรอวันรวมชาติเพราะว่า ก็คล้ายๆไต้หวันกับจีนแหละตอนแรกไต้หวันกับจีนต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันฮะเกาหลีใต้ก็คิดว่าตัวเองก็เป็นเจ้าของเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือคิดว่าเป็นเจ้าเกาหลีใต้อะไรเงี้ยคือคือเมื่อก่อนเขาก็เป็นชาติเดียวกันอยู่แล้วอันนี้เข้าใจได้นะแต่เพียงแต่ว่าเออจีนกับรัสเซียมาแบ่งแย่งดินแดนเข้าไป อันนั้นก็อีกเรื่องไป แต่แน่นอนทางการเกาหลีใต้ก็ต้องรีบมาปฏิเสธเพราะเพิ่งจับมือกันได้ไม่นานที่จับมือข้ามเขตกั้นระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เขาก็จับมือกันแล้วก็เดินข้ามกันจนถึงขั้นมีนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมาได้ไม่เคร่งเครียดเหมือนเดิมแล้วเพื่อทำให้เกาหลีใต้เองก็ต้องพูดอะไรที่มันเข้าหูบ้างอ่ะใช่ไหมเวลามีข่าวอะไรไม่ดีก็ต้องพูดให้มันดีขึ้นเพราะระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่ชอบให้ใครพูดอะไรไม่ดีกับตัวเองหรือตัวเองป่วยก็ไม่ชอบให้รู้ชอบให้ดูแต่ภาพลักษณ์ดีๆอะไรประมาณนั้นแต่นั่นเป็นเพียงรัฐบาลเกาหลีใต้ฮะสื่อญี่ปุ่นกับฮ่องกงเล่นหนักมากโดยฮ่องกงเนี่ยก็มีการเล่นเกี่ยวกับว่าเออคิมจองอึนเนี่ยกลายเป็นผักไปแล้วกลายเป็นคนที่ไม่สามารถใช้ชีวิตตัวเองได้แล้วอาจจะเป็นเจ้าชายนิทราส่วนญี่ปุ่นก็ตีข่าวหนักประชาชนบางคนของญี่ปุ่นก็มีการนำภาพแบบเออคิมจองอึนเสียชีวิตบนหน้าจออะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะอาจจะเป็นข่าวปลอมแหละแต่เหมือนทำเพราะความเคืองหรืออะไรเงี้ยซึ่งญี่ปุ่นเองก็มีความเคืองกับเกาหลีเหนือพอสมควรนะโดยเฉพาะการที่เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธข้ามหัวจากเกาหลีใต้มาถึงตกทะเลใกล้ๆญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นบางทีก็ต้องตกใจว่าเออต้องตอบโต้ไหมหรือว่าจะโดนตัวเราไหมโดนหัวเราไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เหมือนเพื่อนบ้านอะทุกทุกวันก็มีการทุบนู่นทุบนี่ปล่อยระเบิดอะไรเงี้ยใครๆก็ไม่ชอบถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นอะไม่ชอบเกาหลีเหนือแน่นอนฮะเพราะว่าทำความเดือดร้อนให้เขาเยอะและมาข่าวล่าสุด ซี เอ็น เอ็น ก็มีการเปิดคำพูดของนายท่านหนึ่งที่เคยแปรพักมาจากเกาหลีเหนือเขาก็เป็นตำแหน่งสูงอยู่เขาเป็นทูตของเกาหลีเหนือตอนนี้อยู่ที่เกาหลีใต้ฮะประจำตำแหน่งที่เกาหลีใต้โดยไม่เกี่ยวกับเกาหลีเหนือแล้วเขาก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าคิมจองอึนไม่ได้ตายนะแต่คิมจองอึนตอนนี้มีอาการคล้ายคนที่ไม่สามารถลุกยืนอะไรตัวเองได้แล้วแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะมาจากการผ่าตัดหัวใจกระแสข่าวหลังจากที่มีการพูดถึงว่าคิมจองอึนเสียชีวิตคิมจองอึนป่วยหนักถึงขั้นอาจจะเป็นเจ้าชายนิทราก็มีคนพูดถึงเรื่องราวว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อเพราะว่ามันต้องมีคนสืบทอดตำแหน่งไม่งั้นประเทศจะมั่วมากจะมีการแข่งแย่งอำนาจกันมั่วไปหมดเพราะฉะนั้นเขาก็ไล่เรียงลำดับจากทายาทคนที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือลูกถ้าลูกไม่ได้ก็คือใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าดูจากเครือญาติแล้วก็ไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่ผู้ที่ดำรงตำแหน่งสูงๆเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่ญาติตัวเองนะก็เป็นคนที่ตำแหน่งสูงๆในพรรคแรงงานเกาหลีแล้วก็มีลูกที่เขามองกันหลักๆก็คือลูกแต่ลูกคิมจองอึนเนี่ยเท่าที่เขากะกันคือเขาเกาหลีเหนือหรือทายาทของคิมเนี่ยเขาจะไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงนะเราได้แต่กะเอาหรือเอาจากข่าวกรองอะไรประมาณนั้นไม่สามารถรู้ข้อเท็จจริงได้เพราะว่าเกาหลีเหนือปิดข่าวทุกอย่างเลยนะการเดินทางอะไรทุกอย่างปิดหมดเพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่ามีลูกสามคนโดยลูกชายคนโตตอนนี้อายุสูงสุดเพียงสิบขวบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นลูกก็ตัดทิ้งไปเพราะเป็นไปไม่ได้ถ้าลูกมาลูกจะมีความรู้เรื่องอะไรแล้วลูกจะเอาคนอยู่ไหมแล้วคนก็จะยึดอำนาจลูกต่อได้มันก็มั่วไปหมดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็มองไปที่ผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่เขามองมากที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นน้องสาวคิมจองอึนนั่นก็คือคุณคิมโยจองในวัยเพียงสามสิบสองปีอายุน้อยกว่าคิมเพียงสี่ปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้เราเห็นได้ว่าทิศทางของเกาหลีเหนือต่อไปหลังจากนี้เนี่ยน่ากลัวฮะแล้วก็น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าดูแต่ละคนที่จะมาสืบทอดตำแหน่งต่อเป็นยังไงฮะไม่ใช่ผู้หญิงก็เป็นเด็กล้วนไม่มีผู้ชายที่มีแบบคิมหรือว่ามีอำนาจมีความน่าเกรงขามอะไรแบบนั้น เป็นเด็กก็เป็นไปไม่ได้ฮะถึงเวลาอยู่ไปอยู่มาก็โดนบงการหรือโดนยึดหรือโดนกดขี่หรือโดนอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีโดนข่มขู่แต่ถ้าสมมุติเป็นผู้หญิงล่ะเป็นน้องสาวคิมจองอึนก็อาจจะถูกมองว่าไม่มีความน่าเกรงขามไม่มีความเป็นผู้ชายมาดแมนอะไรประมาณนั้นซึ่งในยุคของพ่อคิมจองอึนหรือปู่คิมจองอึนเขาก็อยากให้คนที่มาดำรงตำแหน่งต่อต้องดูเป็นผู้ชายที่มีความแข็งแรงอะไรประมาณนี้เขาถึงไม่เลือกคนอื่นต้องเลือกคิมจองอึนขึ้นมาเพราะคิมจองอึนดูเป็นคนที่อาจจะดูเข้มแข็งเป็นผู้ชายมากที่สุดเพราะฉะนั้นคนต่อๆไปเนี่ยอาจจะลำบากแล้วถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะโดนไม่ยอมรับคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาอาจจะไม่ยอมรับทหารกองทัพอาจจะไม่เชื่อฟังคำสั่งทั้งหมดนี้อาจจะทำให้ประเทศมั่วได้อาจจะมีการยึดอำนาจไปมาไม่จบไม่สิ้นก็ต้องรอดูกันไปฮะแต่เกาหลีใต้เองก็อยู่ใกล้ๆก็ไม่แน่ฮะถึงเวลานั้นอาจจะมีปัญหาอะไรกันอีกก็ต้องลองดูกันไปว่าเกาหลีใต้จะช่วยหรือจะทำอะไรต่อไปส่วนเรื่องราวของข่าวว่าเสียชีวิตกับเรื่องของการป่วยมีการผ่าตัดหนักเนี่ยนับวันไปข่าวนี้มันนานแล้วฮะมันสิบกว่าวันละยิ่งดูไปมันยิ่งดูเหมือนมีความจริงมากขึ้นเพราะว่าถ้าสมมุติเรื่องราวข่าวพวกนี้มันออกมาคิมจองอึนควรจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนรู้สึกว่าคิมจองอึนไม่เป็นไรคิมจองอึนออกมาโผล่หน้าจอทีวีสักหน่อยหรือว่าออกมาพูดอะไรส่งข้อความถึงใครสักหน่อยต่อสายตรงอะไรก็ว่ากันไปแต่คิมจองอึนไม่มีฮะไม่โผล่เลยเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างมันก็เริ่มดูเหมือนจริงมากขึ้นเพราะว่าคอมมิวนิสต์ก็ไม่ชอบให้คนอื่นมองว่าตัวเองเป็นอะไรไปถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะมันเริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้วก็คงใช่แหละว่าอาจจะเป็นอะไรไปแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้ตอนนี้มีแต่เพียงแต่เกาหลีใต้เนี่ยที่พยายามจะกลบข่าวให้พยายามจะเปลี่ยนให้มันดูดีมากขึ้นก็แน่นอนแหละเกาหลีใต้พยายามเป็นมิตรกับเกาหลีเหนือตอนนี้แต่ถ้าเรามองไปถึงกระแสความคิดเห็นของคนทั่วโลกเอาแค่ประเทศไทยก็ได้คนส่วนใหญ่เอา Twitter กับ Facebook คนส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะกับอาการของคิมจองอึนที่ต้องผ่าตัดอะไรแบบนี้อาการของการเสียชีวิตซึ่งส่วนใหญ่ก็มองไปทางเดียวกันว่าเออก็ดีแล้วแล้วหลายๆคนก็ส่วนใหญ่ก็สงสารประชาชนเกาหลีเหนือก็คือทั้งเห็นด้วยกับการที่คิมมีอันเป็นไปกับสงสารประชาชนเกาหลีเหนือเราก็ต้องมองมองว่าทำไมคนทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยหรือหลายๆประเทศทำไมถึงมองว่าคิมในด้านลบตลอดทำไมถึงไม่โอเคกับคิมทำไมถึงอยากให้คิมมีอันเป็นไปอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ฮะประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ระบบเผด็จการคอมมิวนิสต์ซึ่งอาจจะไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคอมมิวนิสต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าทุกคนต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันแม้แต่ผู้นำเองก็ห้ามรวยกว่าคนอื่นแต่นี่คือเผด็จการคอมมิวนิสต์ก็คือเผด็จการทหารในคราบคอมมิวนิสต์อะไรก็ว่ากันไปทุกๆคนใช้ชีวิตอย่างลำบากทุกๆคนไม่มีอิสระไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้สิ่งอำนวยความสะดวกในเกาหลีเหนือแทบจะน้อยมากอะแทบจะไม่มีเลยทุกคนต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานสิ่งที่รัฐมอบหมายไว้จะไม่มีใครรวยขนาดนั้นจะมีแต่เพียงแต่คนใกล้ชิดที่ดูมีตังมีการใช้ชีวิตดีหรือคิมจองอึนแต่ทุกวันนี้ก็อาจจะดีขึ้นบ้างนิดนึงตรงที่มีรถโดยสารสาธารณะบ้างฮะแต่ไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นก็มีไม่กี่สายสองสายชีวิตก็ยังดูเก่าๆอ่ะถนนก็โล่งๆฮะประชาชนไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพอไม่มีรถให้ขับนะส่วนใหญ่เดินทั้งนั้นเลยเดินแค่ไหนก็ต้องเดินต่อไปเดินกลับบ้านใช้เวลาชั่วโมงนึงก็ต้องเดินไปนั่นคือความลำบากที่เกิดขึ้นในเกาหลีเหนือในประชาชนที่อยู่ในเกาหลีเหนือประชาชนเองต้องเสแสร้งต้องแกล้งทำเป็นร้องไห้เพื่อแสดงถึงความรักชาติความรักท่านผู้นำโดยท่านผู้นำเนี่ยต้องเป็นหลักเลยนะเวลาท่านผู้นำเป็นไรต้องรู้สึกต้องแสดงอะไรก็ได้อะให้มันสุดขีดอะอย่างเช่นการร้องไห้ของประชาชนเกาหลีเหนือนะเวลาเราจะเห็นภาพมากมายทั่วโลกก็เห็นกันหมดแล้ว ก็คือการร้องไห้หนักมากแล้วก็การสะบดสะบกมือสะบัดมือเนี่ยเหมือนว่าให้กลับมาหน่อยอะไรประมาณนั้นอันนั้นก็คือการแสดงความจงรักภักดีมากนั่นคือสิ่งที่คนหลายๆคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำที่ไม่อยากทำแบบนี้คุณเคยเห็นประเทศไหนที่ร้องไห้ขนาดนี้ไหมก็ไม่มีเพราะฉะนั้นอันนี้แน่นอนว่ามันไม่ใช่ความจริงหรอกก็ต้องถูกบังคับให้ทำแบบนี้ถ้าใครไม่ร้องไห้คนนั้นอาจจะเป็นกบฏก็ได้อีกกระแสที่ถูกพูดถึงนั่นก็คือน้องสาวของคิมจองอึนคิมโยซองนะฮะหลังจากเขาขึ้นมาดำรงตำแหน่งแล้วจะเป็นยังไงหลายๆคนก็บอกว่ามันก็ไม่มีค่าหรอกเพราะว่าเออคนคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะอาจจะเป็นคนที่อาจจะเดือดกว่าคิมจองอึนด้วยซ้ำไปต่อให้เป็นก็ไม่มีค่าในเมื่อเกาหลีเหนือก็ถ้าปกครองแบบนี้ต่อไปถ้ามันไม่แก้ที่ระบบเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆฮะประชาชนก็ต้องลำบากแบบนี้เรื่อยๆจะเอาใครขึ้นมาก็ไร้ค่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือมองในด้านลบในระบบแบบนี้แล้วทีนี้เราก็มาย้อนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะเราไปย้อนกระแสที่ทำให้ทำไมถึงทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเขาถึงมองว่าคิมจองอึนสมควรมีอันเป็นไปคิมจองอึนไม่ควรมีการกระทำแบบนี้กับประชาชนเพราะอะไรย้อนไปไม่นานนี้เอาแบบล่าสุดเลยฮะก็คือการที่บ้านไฟไหม้ฮะประชาชนบ้านไฟไหม้ไหม้ทั้งหลังเลยทีนี้ท่านรูปท่านผู้นำสองคนที่แขวนไว้เนี่ยไหม้ไปด้วยก็ไม่พอใจฮะนี่ออกข่าวเป็นเรื่องข่าวจริงนะไหม้ไปด้วยทีนี้รัฐบาลก็ไม่พอใจว่าเฮ้ยทำไมไฟไหม้คุณไม่เก็บภาพของท่านผู้นำไว้คุณจะเอาตัวรอดออกมาได้ยังไงจะขนของที่จำเป็นได้ยังไงท่านผู้นำเนี่ยสำคัญที่สุดอันนี้คืออย่างที่เออมันดูเกินไปนะหลายๆประเทศเขาก็มองว่าแบบนี้มันก็น่าเกลียดเกินไปทุกๆคนเนี่ยเวลาเขาสอนประชาธิปไตยเวลาสอนคนก็คือสอนให้รักชีวิตตัวเองรักตัวเองก่อนที่จะไปรักคนอื่นถูกไหมฮะถ้าตัวเองไม่รอดก็ไร้ค่าแต่แบบนี้สอนอีกแบบก็คือต้องรักตัวฉันก่อนตัวผู้นำก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือการสั่งสอนที่ไม่โอเคมากเหมือนว่ารูปภาพของคนที่ตายไปแล้วเนี่ยยังมีคุณค่ามากกว่าชีวิตคนที่ยังมีอยู่แล้วถ้าย้อนไปอีกเนี่ยก็มีอีกฮะคิมจองอึนเคยยิงขีปนาวุธหลายรอบแล้วมียิงขีปนาวุธพิสัยไกลพิสัยใกล้อะไรก็แล้วแต่ฮะยิงข้ามหัวประเทศเกาหลีใต้ยิงไปยังญี่ปุ่นบางทีก็ข้ามหัวญี่ปุ่นไปตกทะเลอีกฝั่งหนึ่งซึ่งตอนนั้นก็เคยโม้ว่าเดี๋ยวจะไปตกทะเลใกล้ๆอเมริกาอะไรบ้างเอ่ยซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยประเทศนั้นก็ตกใจฮะเวลาเซ็นเซอร์ตรวจพบขีปนาวุธวิ่งใกล้มาเออบางทีก็ต้องระวังว่าเฮ้ยต้องทำยังไงว่าต้องยิงกลับหรือเป็นศัตรูหรือเปล่าก็ไปทำให้ประเทศนั้นตกใจประเทศนั้นต้องหวั่นวิตกฮะต้องกลัวว่าเออมาตกในเมืองไหมหรืออะไรต่างๆนานาแล้วถ้าเกิดไม่ได้อยากยิงเข้าประเทศนั้นแต่จรวดทำงานผิดพลาดทำยังไงสร้างความหวาดกลัวให้คนหลายๆประเทศซึ่งก็เหมือนเป็นการทำตัวเป็นนักเลงโลกอ่ะเป็นเจ้าอาณานิคมเป็นนักเลงอะไรอย่างนั้นซึ่งประเทศที่เจริญแล้วเขาไม่ทำกันแต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้อีกก็มีพฤติกรรมอีกคือมันก็มีหนีกันมาเรื่อยๆฮะคนที่อยากแปรพักจากเกาหลีเหนือมาเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีการหนีมาเรื่อยๆแล้วทุกครั้งที่หนีเนี่ยก็จะมีการถูกไล่ล่ามีการถูกยิงฮะเขายิงกันจริงๆนะใช้ปืนยิงเลยแล้วเกาหลีใต้ก็ต้องตอบโต้เพื่อช่วยคนอีกฝั่งที่วิ่งหนีข้ามมาได้ซึ่งนั่นแหละครับเป็นพฤติกรรมที่เออเขาอยากหนีออกมาเขาไม่มีอิสระเลยประชาชนไม่อิสระแม้แต่การอยากจะออกนอกประเทศก็ไม่มีอิสระนะจนถึงขั้นต้องมาหมอบฝั่งเกาหลีใต้อีกฝั่งแล้วให้เกาหลีใต้เขาเขาก็วิ่งเข้าไปช่วยเกาหลีใต้ก็ใจดีนะส่งทหารเข้าไปช่วยแล้วถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้อีกมีพฤติกรรมที่อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดังแล้วก็รุนแรงมากก็คือพี่ชายของคิมจองอึนชื่อคิมจองนัมตอนนั้นก็สั่งสายลับของเกาหลีเหนือเนี่ยแหละเป็นผู้หญิงเข้าไปสังหารเขาด้วยยาพิษซึ่งวิธีนี้ก็มีการทำมาก่อนแล้วนะเป็นยาพิษปากกาหรือเป็นยาพิษป้ายอะไรก็แล้วแต่ไปที่มาเลเซียพี่ชายเขาตอนนั้นนะ ตอนนั้นเนี่ยวัยใน สี่สิบหก ปีนะ ถ้าตอนนี้ยังไม่เสียชีวิตก็จะอยู่ในวัย สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเขาก็หนีออกจากประเทศแล้วไม่อยู่ในประเทศเกาหลีเหนือแล้วออกมาใช้ชีวิตข้างนอก ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็มีการปลิดชีพสังหารพี่ชายตัวเองแท้ๆนะ แต่ก็แน่นอนฮะหลังจากนั้นเขาก็มีการวิเคราะห์ว่าเพราะอะไร เพราะว่าพี่ชายคิมจองอึนเนี่ยก็อาจจะมีการวิจารณ์การทำงานของเกาหลีเหนือ วิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์คิมจองอึนว่าไม่เหมาะการเป็นผู้นำไม่เหมาะกับการปกครองประเทศอะไรประมาณนั้นซึ่งคิมจองอึนก็ไม่ชอบใจไม่ชอบให้ใครมาวิจารณ์ก็เลยใช้วิธีนี้ไป ย้อนไปก่อนหน้านี้ก็เคยนะเคยพยายามสังหารพี่ชายตัวเองหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่แค่ครั้งล่าสุดที่เสียชีวิตนะก่อนหน้านี้พยายามสังหารในเกาหลีใต้ โดยการใช้สายลับเนี่ยขับรถเพื่อพุ่งชนพี่ชายตัวเอง เพื่อให้เขาพุ่งชนแล้วเพื่อให้ตายแต่สุดท้ายตอนนั้นเนี่ยโชคดีไปตำรวจเกาหลีใต้เองก็จับตัวไว้ได้ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องสารภาพสิ้นว่าผมจะพุ่งชนใช้รถพุ่งชนเขาเพื่อให้เขาตายอะไรประมาณนั้นแล้วถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้อีกเกาหลีเหนือก็เคยมีวีรกรรมพยายามสังหารประธานาธิบดีเกาหลีใต้ มีการพยายามจะวางระเบิดในช่วงก่อนหน้านั้นก็เคยที่จะวางระเบิดในประเทศพม่าช่วงที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยไปเคารพศพไปวางดอกไม้เคารพบูชานะฮะที่นั่นแล้วเขาก็มีการวางระเบิดไว้ทิ้งไว้แต่โชคดีนะตอนนั้นระเบิดทำงานก่อนทำให้ทีมพนักงานที่ไปด้วยข้าราชการที่ไปปกครองหรือพวกบอดี้การ์ดต่างๆทีมงานต่างๆเนี่ยเสียชีวิตไปแต่ประธานาธิบดีรอดนะโชคดีไป หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดนะเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากในยุคนั้นเลยก็คือการวางระเบิดบนสายการบิน โดยเกาหลีเหนือเนี่ยก็ได้สั่งการให้สายลับขึ้นไปวางระเบิดคล้ายๆกับตะวันออกกลางที่มีการก่อการร้ายแบบนั้นไปวางเครื่องบินบนนู้นวางระเบิดบนนั้นหรือระเบิดตัวเองอะไรประมาณนั้นนั่นก็คือสั่งให้ไปวางระเบิดบนสายการบินเที่ยวบินของ Korean Air แปดห้าแปดนะลองไป search ดู Korean Air แปดห้าแปด ก็จะเจอเหตุการณ์ครั้งนั้นนะเขาเรียกว่า Korean Air แปดห้าแปด Bombing ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเสียชีวิตทั้งลำฮะผู้โดยสารทั้งหมดในเครื่องบินมี หนึ่งร้อยสิบห้า คนเสียชีวิตหมดเลยรวมทั้งลูกเรือทั้งประชาชนที่ขึ้นเครื่องบินลำนั้นณตอนนั้นเนี่ยส่งผลให้สหรัฐเองก็ต้องขึ้นบัญชีดำเกาหลีเหนือทันทีนะบอกว่าเกาหลีเหนือถือเป็นประเทศที่สนับสนุนการก่อการร้ายนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้สหรัฐตอนนั้นก็เริ่มไม่โอเคทั้งหมดนี้เนี่ยจริงๆยังมีมากกว่านี้นะทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราเห็นได้ว่านี่คือระบบของเผด็จการนี่คือระบบของประเทศที่เป็นเพื่อนกับจีนฮะจีนเองก็เป็นระบบเผด็จการแบบนี้เลยฮะแบบเดียวกันเพียงแต่เออการดำรงดำเนินทางเศรษฐกิจอาจจะสร้างภาพได้ดีกว่าอาจจะรู้จักวิธีการเปิดระบบเศรษฐกิจอะไรบ้างคิมจองอึนอาจจะแบบเก่าไปหน่อยเก่าจนถึงขั้นบีบไม่ให้มีอะไรเลยแต่จีนก็ยังต้องเปิดเพราะอย่างว่าฮะจีนเปิดระบบเศรษฐกิจเมื่อเปิดเศรษฐกิจแล้วก็ต้องให้สินค้าข้างนอกเข้าไงแต่จีนก็พยายามทำให้ตัวเองได้เปรียบมากที่สุดโดยการขายของให้มากที่สุดพยายามปิดกั้นบางอย่างอย่างเช่นการทำทุเรียนเพื่อแข่งกับไทยอะไรอย่างเงี้ยทำยางพาราแข่งกับไทยซึ่งก็ทำให้ตัวเองเสียเงินน้อยที่สุดทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ไปซื้อของคนอื่นเขาซึ่งจริงวิธีนี้ก็ไม่ถูกนะไม่ใช่ว่าดีนะควรจะแฟร์ๆกับประเทศอื่นไม่งั้นประเทศอื่นก็เสียเปรียบดีฮะแล้วเดิมทีย้อนกลับไปเนี่ยเดิมทีเกาหลีสองเกาหลีจริงๆก็เป็นประเทศเดียวกันนะถ้าย้อนไปในอดีตช่วงนั้นช่วงก่อนสงครามเกาหลีจะเกิดขึ้นตอนนั้นเป็นกับประเทศเดียวทีนี้ก็ญี่ปุ่นเข้ามายึดถูกไหมยึดเสร็จยึดไปยึดมาก็ออกญี่ปุ่นแพ้สงครามสองประเทศเกาหลีก็ต้องมีปัญหากันแล้วเพราะไม่ไว้ใจใน ระบบการปกครองหรือไม่ไว้ใจผู้ปกครอง ก็เลยแย่งอำนาจกันไปมาจนแบ่งเป็นสองเกาหลี ทีนี้รัสเซียกับจีนเห็นผลประโยชน์เห็นท่าดีก็เลยเข้าไปช่วยฮะเข้าไปช่วยเกาหลีเหนือเพื่อยึดเกาหลีใต้ด้วย ตอนนั้นก็ลุกคืบจนเกาหลีใต้เกือบจะหมดฮะแล้วตอนนั้นสหรัฐเองก็เฮ้ยไม่ได้แล้วมันอันตรายได้คอมมิวนิสต์เนี่ยมันอันตรายมากสหรัฐก็เลยขออนุมัติคำสั่งจากสหประชาชาติ แล้วก็นำทีมเข้าไปบุกไปที่เกาหลีใต้เพื่อไปยึดพื้นที่คืนฮะทำให้บุกขึ้นไปเกาหลีเหนือจนยึดจนจะหมดประเทศแล้วก็เกือบจะได้กลับเป็นเกาหลีเดียวแล้ว ก็ไม่ทีนี้จีนก็ส่งกำลังมาเพิ่มเป็นกองเลยฮะยึดคืนมาจนสุดท้ายแย่งกันไปแย่งกันมาจนโอเคตกลงกันแบ่งครึ่งเกาหลี แล้วเกาหลีเหนือก็ยอมเซ็นละยอมเซ็นหยุดยิงเพื่อไม่ให้เกิดสงครามกันต่อนั่นแหละฮะเป็นสถานการณ์ที่ทุกๆอย่างมันก็เกือบจะดีแล้วแต่จีนอีกแล้วฮะระบบเผด็จการคอมมิวนิสต์ชอบทำให้อะไรอะไรเสียหมดแล้วถ้าตอนนั้นไม่มีสหรัฐโลกนี้อาจจะลำบากเกาหลีใต้ตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกๆอย่างอาจจะเปลี่ยนไปนั่นเพราะหลายๆอย่างมาเป็นเพราะสหรัฐอเมริกาฮะถือว่าช่วยโลกได้ดีอ่ะเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ที่สมบูรณ์ก็ว่าได้เราก็ต้องดูท่าทีต่อไปเกาหลีเหนืออาจจะได้เป็นอิสระหรือเปล่าหรือว่าอาจจะลำบากมากขึ้นทั้งหมดก็เท่านี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ